สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมที่ สี่ ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่กลุ่ม A นาโปลีเปิดบ้านถล่มอาแจกไป สี่สอง ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเออร์วิงโลซาโน เจียโคโมลาสปาโดลี คาวิชาคาวาลัสเคเลียครับซัดจุดโทษเข้าไปและหนึ่งลงมาจากวิกเตอร์โอชิมเฮน ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากดาวิดคลาเซนกับจุดโทษของสตีเฟนเบิร์กไวน์ แรนเจอร์ครับก็เปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปยับเยินครับหนึ่งประตูต่อเจ็ดครับเกมนี้เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากสกอตอาร์ฟิลด์ครับก่อนที่หงแดงครับรัวทีเดียว เจ็ด ลูกครับจากแฮตทริกของโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนครับยิงไป สอง ประตูแล้วก็ดาวิดนูนเยสกับฮาวิเอเลียซัดกันไปคนละประตู มาที่กลุ่ม B แอตมาดริดก็เสมอกับคลับบรูชไป ศูนย์ศูนย์ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านแพ้ให้กับปอร์โต้ไป ศูนย์สาม เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากกาเลโนแล้วก็เมดี้เทลามี่ครับยิงไป สอง ประตู กลุ่ม C บาร์เซโลนาก็เสมอกับอินเตอร์มิลานไป สามสาม เจ้าบ้านได้ประตูจากอุสมันเดเบเล่แล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ยิงไป สอง ประตู ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากทางนิโคโลบาเรล่า เลาทาโรมาร์ติเนส แล้วก็โรบินกูเซ่น วิกเตอร์พีเซนก็เปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นไป สองสี่ ฮะเกมนี้บาเยิร์นได้ประตูจากทางซาดิโอมาเน่ โทมัสบุลเลอร์ แล้วก็ลีออนกอเลสกายิงไป สอง ครับ ส่วนเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากอดัม คาโนวา แล้วก็แยนคลีเมนต์ มาที่กลุ่ม D สปอร์ติ้งเปิดบ้านแพ้กับทางมาร์เซยไป ศูนย์สอง เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูจากจุดโทษของมาเทโอกุนเดซี่ แล้วก็อเล็กซิสซานเชส สเปอร์ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป สามสอง ครับ เจ้าบ้านได้ประตูจากซอนเทงวินยิงไป สอง ครับ เลขหนึ่งลูกมาจากจุดโทษของแฮร์รี่เคน ส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากไดจิคาบาดะ แล้วก็ฟาไลอาลีดู ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ กลุ่ม A อันดับหนึ่ง นาโปลีครับ เก็บไป สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับสอง ลิเวอร์พูลมี เก้า อันดับสาม อาแจกมี สาม อันดับสี่ แรงเจอร์แพ้รวดไม่มีคะแนน กลุ่มนี้นาโปลีเข้ารอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนลิเวอร์พูลก็ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว กลุ่ม B อันดับหนึ่งเป็นคลับบรูชเก็บไป สิบ คะแนน อันดับสอง ปอร์โต้มี หก อันดับสาม แอตมาดริดมี สี่ อันดับสี่ ไบเออร์มี สาม กลุ่มนี้คลับบรูชก็เข้ารอบไปแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือมาลุ้นกันครับ ปอร์โต้ แอตมาดริด แล้วก็ไบเออร์ครับ เพราะว่าคะแนนยังไม่ทิ้งกัน กลุ่ม C อันดับหนึ่ง ไบเยิร์นมิวนิกครับ เก็บไป สิบสอง คะแนนเต็ม อันดับสอง อินเตอร์มี เจ็ด อันดับสาม บาร์ซ่ามี สี่ อันดับสี่ วิกตอเรียพลิเซนแพ้รวดไม่มีคะแนน กลุ่มนี้ไบเยิร์นเข้ารอบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกหนึ่งที่นั่งอินเตอร์กับบาร์ซ่าก็ลุ้นกันในอีกสองนัดที่เหลือ กลุ่ม D อันดับหนึ่งเป็นสเปอร์ครับ เก็บไป เจ็ด คะแนน อันดับสอง และก็สาม เป็นมาร์เซยกับสปอร์ติ้งมีทีมละ หก อันดับสี่ แฟรงก์เฟิร์ตก็มี สี่ คะแนน กลุ่มนี้ยังออกได้ทุกหน้าครับ ก็ลุ้นกันอีกสองนัดที่เหลือ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์กับโมซาลาห์ที่ซัดไปคนละ ห้า ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรม UCL นัดต่อไปครับ คืนวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาก็จะมีซอสบวกเปิดบ้านเจอเชลซี เดนโมซาเกบพบเอซีมิลาน เซลติกพบชัคเตอร์โดเนต ไลป์ซิกพบเรอัลมาดริด เซบีย่าเปิดบ้านเจอ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน ดอร์ทมุนด์เจอแมนซิตี้ เบนฟิก้าเปิดบ้านเจอยูเวนตุส แล้วก็ปารีสพบกับมาคาบี้ไฮฟา ส่วนคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาก็จะมีอาแจกเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล นาโปลีพบแรนเจอร์ เอฟ ซี ปอร์โตพบคลับบรูช แอตมาดริดเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน อินเตอร์เปิดบ้านเจอวิกตอเรียพิลเซน บาร์ซ่าเจอบาเยิร์น แฟรงก์เฟิร์ตพบมักเซย แล้วก็สปอร์ติ้งเจอสเปอร์